สงคราเต็มรุ่มน้องหอมในคณะเปิดท่าปะการังกวนค่ะก็เออเปวาากันและวก็ตั้งหากันในคณะเต็มมี่ตีอยู่กันในค่ะเปาวาเขาอะไรกันก็เตลยมีการสมัครค่ะเนาะเต็มเปราะวานไปอะไกันกอหนูต้องใจค่ะในเป้าอะไรกันก็เตยมันหนึ่งแห่งค่ะเขาอยังมือในน้องหอมเต็มมีกันมาฝากคาในเตเปลี่ยนกันเม่วันถึงรุ่มละบนเขาค่ะนะเมื่อเลื่อนจะลงมเดิอยู่ที่เบินสังกันเบินค่ะที่ใหุกันในตีอยู่ที่บังซื้อในจังเต็มยุค่ะก็เต็มม ข้าวตือไร่เหตุการณ์เพิ่งยังเอาตือไร่เหตุเขาพังยังไงไรค่ะอยู่กินจำได้จังค่ะเนาะวันฤษีวันท้าปอนเดือนตุลาอยู่ที่หนุ่มวันห้าปากเออเยอะก็อีกทีนึงแด่ค่ะเนาะอีกทีนึงได้ติดเป็นกันเม่วันถึงเลี้ยงน้องคาเตียกันได้ตัวอยู่ที่ปทุมค่ะนะอ่าในจังเต็มิุคสีก็เตรียมมีสั่นเลี้ยงค่ะนะเอ่อเยอะก็ จังเงื่อหริงเตมเตอยู่ที่มื่นสี่แล้วนหมื่นสี่ถึงหมืนห้าในจังแต่ยืมซ้ก็ออไค่ะเนาะนอกจากนต้ยืหนึ่ก็สาพกเหรนค่ะเขาตีเลหการเทินอยู่กินจ้ในจังค่ะเนาะวันเลวสีวันหาก่อนเลยก็แต่ลรอยู่ที่หนูวันทาปะมีทีนึงในก็ติเป็นกันบีลกน้องเป็นกันค่ะเงื่อหงเติมเตอยู่ที่มื่นสี่กับหมื่นหที่ใหุการในตีอยู่ที่วนรัชธานีค่ะนะในจังตีมิวสี่ก็อาจมีซัดเลี่ยงค่ะแต่เขาตีเลยเป็นกุนกว่าตัางจังวัดไรค่ะนะนอก็ค่ะนะ อาสักหนปีค่นะเขาจะเลยเฮ็ดกันเพินค่ะใ้เนาะเยวก็เฮ็ดกันเพิ่นนะอ,ยกกอยู่ยกินจําได้จังวันหึกอสี่วันต่อเนาะก็จะเลยอยู่ที่นหนวันท่าปักจริงจริงในก็จะเป็นกันแม่วันหรือลุ้มลาวนเท่าการเลือนติดลมโดนยุติมือซังกับมือท่าค่ะที่เฮ็ดกันได้ตีอยู่ที่ซิงบุรีค่ะนะนนได้จังมิสันก็เดมีมาหกโตัวเดมีแม้วหนึ่งคณนะอันต้องหลุดตัวค่นะในไดจังขาตัวทั้ง,งค่คนะ อนอกแต่มีก้นเท้าแต่มีอยู่หนึ่งก็อนไดเขาเตะเป็นก้นเตเี้ยงคะนาอเซเเต้งกับไ่ะเขาตะเลยเห็ดเขาตะเลยใส่ตั้ก้นเท้าอยู่กี่ร่มได้จังหเหมือนสักไหนคนาะเตี้ยเขาตะเลยนอนซ้ก้นเท้าค่ะว่านลือสีว่าน,นัอยู่ก็เตีเลยอยู่ที่หนึงวันท่าปะ ตีตีตนั่งไดตีเป็นคนขับรถคณะได้ตีเป็นตีไปกับค่าที่กันได้ตีอยู่ตีสกสามสิบเก้าคณะก็เลยเดินเดินอยู่ตีเหมืนขาขอันน่ใครเลยเป็นคนยิ่งคณะคนขับรถได้ใครเลยเป็นคนยิงค่ะตีเลยขอลดย้อไรคณะนะอกจาก,กาตีเลยมีใ้ขับขี่คณะเน,นื้อ อันนนก็วันรือฮันนนติมีอยู่วันวันอังคารกับวันพุธค่ะนะวันวันรือฮันนนก็เป็นวันอื่นในติเลเฮดติเลเฮดกลางค่ะเนาะอีกตัวนึง่งก็จะเป็นกันไม่วันย่อยย่อค้างินเหลจะลงตัวอยู่ที่เมืองสองค่ะนะเออย่อก็ที่เฮดกันได้ติอยู่ที่จัตุจักในค่ะในจังฝัดก็เตีนี้มาหนึ่งค่ะนะย่อก็ติเลใส่เฮดเข้าใส่ปันเข้าพักตรงไหนค่ะเนาะ เัว่าลื่นสีวันค่ะหรือว่าตลรายูที่หนึวันท้าีๆนั่ดแน่ก็ตีเป็นกันม่วันเดืมเรา้นท่า่ะนั้นเริ่มจะเริตนอย่เิสามเดียวกันได้ยูตีข้องหลบปรทุทาน,นี่ค่ะนะได้จากสี่ก็ันเรียก้นท่าตีนี่อยูหนึ่งก็อาศัก0ปีค่ะนะได้เขาเจะยูตองไรอยู่ค่ะ เท้าในอยู่กินจอมด้จังแต่เลยน้อนกับต้นเท่าค่ะนาะวันหรือสี่วันค่ะตอนหรือตัวะเยอยู่ทีหนึ่งวันค่าปะทีนึงในตก็ตีเป็นกันไม่วันถึงพี่เลี้ยงน้องเหมือนกันค่ะนางก็เลยกรลุตึงอยนสกับหหาเที่ยกันได้ตีอยู่ทีสมมูสาคนค่ะนะในจังสีก็มีสั้นเล่นไปแต่เอาแตเลยเป็นคนกว่าสังหวัดเลยค่ะนะน้องต่มีอยู่หนึ่งก็สากาเลินค่ะนาอเขาแต่เลยเป็นต้นยำต้นน้องแต่เลยเป็นต้น้างน้องค่ะ เกษรเพื่อนสักพาลิตท่าเยความพมส่ในเฮิร์ตอยู่เขนซอมได้จังมัดลยถือว่านำตัวจไอยู่ที่หนืออันท่าปะคณะ้องบอนมาการตั้งมั่นในคณะเพราะว่ามีความจนเจก็เข้ามาสมัครตีลุ้ค่ะลุ้งในตีอยู่ตีนาราสนิทงไปสิบสองหนึ่งคณะเพราะว่ามีการบอกบอกเขามาเางน้ีงหงนบอลวันเดทางค่าในสินค้า